ฝากเป็นกำลังใจให้ คิดถึงเหไง
น้องผ่านมาพอดี
คิดถึงเหนะ
คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหา
มีเรื่องสิเว้าหยังกับน้องมีอะไรสิเซอร์ไพรส์น้อง มาแล้วมาแล้วพี่ออมแอม
โอ้ย
เข้าไป
ให้เพื่อนแม่เต้นนั่นพี่อมแอมแน่จักนิด
เออ
อุ้ย
นึง
พอดีมา พอดีมาพอดีมาเพิ่น
สวัสดีค่
แม่ใหญ่
ออกน้องได้
ะ
แน่มาดู
สัมภาษณ์นั่น
วันนี้จะเซอร์ไพรส์น้องก็คือ เดี๋ยวจะเอาชุดที่ออมแอมใช้ถ่าย เอ็ม วี เป็นสไตล์หัวใจหมอลำ
วะ
อุ้ยว้า
ให้น้องยืมใส่มืออื่นเนาะ
ว
แม่ค่ะ ซึ่งเป็นชุดที่พี่ซอ
เป็น
แม่แม่นุชน่ะบอกว่าซื้อให้แล้ว
สั่งให้พี่ออมแอม
แล้วให้พี่ออมแอมใส่โชว์แต่ว่าหนูอะมันโชว์หนูมันมันเปลี่ยนชุดไม่ทัน
เอา
เพราะว่ามันต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ
ให้น้องใส่โชว์แทนเหรอ
เดี๋ยวจะให้ทรงทรงหมอบต่อค่ะน้องนะ
อุ้ยขนลุกมาก ขนลุกมาก
อยู่กับน้องน้องจังสีได้ใส่ก็หนูนะจ๊ะ
อ๋อ ดีใจ
โอ้ยดีใจ
แม่
อุ้ยค่ะสิแม่น
ตาซึม
เอาหนูเข้าไปในเต็นท์เลยลูก
ว้าย
น้ำตา
เข้าไปในเต็นท์เลย
ตาหัก
ซึม
ไปหาพี่ออมแอมเลย
อุ้ยสวยมาก
ถอดรองเท้าก็ได้ไหม จะไม่ถอดรองเท้าให้ไม่ใช่รองเท้าให้
ว้าวมากสวยมากอุ้ยสวย
เอาแพงไหม
สั่นพี่สั่น
ป้าดงามหลายพี่น้อง
น้ำไหลมีแต่
สั่น
ออมแอมโอ
คนหักนี่ล่ะวัน้นี้
ยมีแต่คนหัก
สวยไหมคร
คนแพงสัวยม
บ
สวย
สวยครับ
าก
นี่เอาเอามอบให้น้องน้องยังจะมีโอกาสได้ใส่กว่าพี่
แม
โอ
โอแมน
น
้ย
แล้วเหมาะกับน้องด้วยนะชุด
คือเราเนี่ย
เหมาะพร้อมมา
แบบค่ะน้องชอบ
น่าจะไซส์เดียวๆกันด้วยนะพี่ออมแอมเอลยี่สิบสองน้องก็น่าจะ
เหมาะมาก
ใช่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ใส่ได้
ประมาณนั้น แต่มันยืดลูกเป็นซี่ทู
ป้าดตาหัก
ชุดนี้สวย
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะรอชมน้องฮักแพงใส่ชุดนี้
ว้า
นี่
ต้องบอกว่า
ว
ต้องบอกว่าชุดตำนานค่ะ แล้วก็เป็นชุดแรกที่พี่ออมแอมเคยใส่สั้นขนาดนี้
เออ
นี่น้องยูไปเนาะไม่เคยใส่สไตล์นี้เลยนะคะ
แมน
เดี๋ยวบอกส่งหมอบต่อให้น้อง
โอ้ยให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกให้ได้บุญหลายๆ
ขอบคุณพี่ออมแอมลูกขอ
นี่พี่
ขอบคุณพี่หอม
พี่ออมแอมเร็ว
นางเอกของเรา
แอม
เพราะว่าไปไปอยู่กับน้องน่าจะได้ใส่แบบ
ครับ
โอ้ยอ่อนซ่อน
ไม่ได้ใส่เลย
อยู่กับพี่ออมแอมพี่ออมแอมกับบ่ได้ใส่พี่ออมแอมใส่แต่ผ้าไทยแบบนี้ล่ะพี่น้อง
แม่ติ๋มดีใจแทนน้องแฮง
พี่แบมกับตุ้มตาม
แม่
สวย
พี่เอ็มเอ็มแล้วเป็นสายเถาเก่าขึ้นแม่ไฟ
ใส่ น้องเอื่อยบ่ได้ใส่เอื่อยกับมอบต่อ
เล่า เล่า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 ใส่แล้วเล่าเล่ามันก็บ่คือเล่าเนาะเล่าต้อง
เป็นกำลังใจให้จ้ะ
จ้า
ผ้าถุงเนาะ
มาถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อยไหม
สวยมาก
ไซส์น้องกับไซส์หนูน่าจะได้กัน
ได้ได้ได้
ถ้ามีชุดไหนที่แบบพอได้แบ่งปันให้น้องได้ เดี๋ยวพี่แบมดูให้
ใช่ ชุดผ้าไทยพี่ออมแอมสวยๆเยอะมากแล้วไซส์เดียวๆกัน
เออเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ออมแอมเป็นเจ้าของแบรนด์ผ้าไทยเนาะ
เดี๋ยวจะได้กลับบ้านเดี๋ยว
ใช่
เออเราค่อยไปอุบล
เดี๋ยวไปจะใส่ลูก
ขอบคุณหลายๆหลายๆที่เมตตาน้อง
รับรับเปลี่ยน
แบรนด์พี่ออมแอมก็เป็นแบรนด์ luxury แบรนด์ผ้าไทยแบรนด์เนมเหมือนกัน
สาวละเอียดเพชรอีสาน
เจอเลย
พี่ออมแอมก่อน
นี่จะเป็นงามค่ะพี่พี่เอาแม
พี่ออมแอม
พี่ออมแอมมีของหลาบอ
งามค่ะ
ของหนูมีบ่จ้า
ของลาบอกของลาต้องต้องต้องแก่
ของหลาตัวไหนต่อผ่าประมาณสองเมตร
ของของหนูนี่มีบ่จ้า
ครับแม่
พี่ออมแอมของหนูมีบ่จ้า
จ้าเดี๋ยว เดี๋ยวหาให้หนูนะจ๊ะ
เออ
ไอ้เต้าคือกันได้นี่
ไอ้เต้า
ไอ้เต้า
ไอ้เต้าไอ้เต้า
ปวดหัวกับพวกไอ้เต้า
ค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้อีหลาได้เด้อค่ะ
ไอ้เต้าซาลาเปาบูด
ไม่ค่อยได้ไปหาพี่ก็มันมากรุงเทพมันต่างคนต่างแข่งกับเวลา
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราใส่ที่โคราชน้องแมวเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับน้องอีกรอบนึง
พรุ่งนี้กลับอีสานแล้ว
ใช่เดี๋ยวรอให้ถ่ายรูปพรุ่งนี้เดี๋ยวใส่น้องใส่จัดเต็ม
เมื่ออื่นใส่แล้วก็ไปถ่ายรูปน้ำกัน้
เอ ยดีใจดีใจแทน
เซอร์ไพรส์จากพี่
รอชมรอชมนะคะ
สวยมาก
ทุกคนรอชม
เออเซอร์ไพรส์จากพี่ออมแอมค่ะ
ค่ะสิแม่นสุดเล่านั่นล่ะ
เรียนค่ะ
แม่นอีหลี
ว่าเขาจะใส่จ้าเจือตั้งแต่มา
ถ่ายเอ็นวี
โอ้ย
พี่ออมแอมโชว์แต่วัฒนธรรมถ่ายรูปให้น้องเนี่ยเออ
แมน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 
มันเหมือน
ถ่ายในไฟล์โอเคอ่า
อุ้ยตาหา
นี่เซอร์ไพร
โอเคถ่ายภาพนิ่งหน่อยลูก
ส์สำเร็จ
ถ่ายภาพคู่กันหน่อย
ก็เลยได้แวะเต็นท์พี่ออมแอมเลย
เอา
ไทยไทยหลวมหมอบปะ
ถ่ายถ่ายถ่ายคู่กันหน่อยเร็วน้องแม่
ไทยหลวมหมอบมามาไทยมุมนั้นไง
แม่ถ่ายรูปให้พี่ออมแอมหน่อยทุกคน แม่นึกว่าเบาเล่นเว้ย
หลอดไฟมันอยู่ข้างใน
แม่นึกว่ามีอย่างสิบอกแม่เนาะ
อืม
เป็นสาย
ค่ะสิแม่นสุดเล่า
เดี๋ยวขึ้นมากรุงเทพอีกรอบหนึ่ง
แม่นใช่
เพราะว่ามันจะได้ถ่ายหลาย ๆ ตัวอยู่เดี๋ยวให้พี่ออมแอมติดต่อให้แม่ทำคนเดียวไม่ไหวเหนื่อยเวลามันกรุงเทพมันรีบ
เห็นมุ่นมั่งสังขยา
จนข้อมืออักเสบ แม่ขยมหน้าผมลงนะ ตอนนี้แม่มี free time พี่ๆก็
จ้าสวัสดี
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ครับ
อาจ้าได้จ้า
สวยมันดูดูดีขึ้นดูดีขึ้นกว่าเราทำแต่ว่าต่างจังหวัดเราก็ต้องทำเวทีนั่นแหละพอน้องมีกระแสแล้วเราก็ก็มันพี่ๆนั่นแหละ มันมันพอ
อ่าขอบคุณค่ะ
ทรงตัวแล้วเราก็
ไปแล้วมันมี
ค่อยปรับตอนนี้มันตอนนี้มันเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่เราต้องมีข่าว
น้องสอน
ใช่ใช่เออใช่ถ้าหาไม่มีไม่มีข่าว
รอเลยรอเลย
พี่ๆก็จะได้พักกันบ้าง
ไปเฮ้า
ด้วย
ใช่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมน้องใส่เดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมน้องใส่นะพี่ออมแม่ขอบคุณมาก
ค่ะ <laughs>
ตัดปั๊บตัดไฟไหม้ทุกชุดเลยออมแอมตัดไฟไหม้ทุกชุดเลยลูกแต่ละชุดที่ตัดไฟไหม้ทุกชุดเลย
ชุดไหนชุดไหนมันจอยมันมาได้ใส่สะโพก
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอถ่ายรูปด้วยกันลูก
อะไร
อ่าลูกเอาเงินใส่ชุด
ค่อยย่างเด้อลูกค่อยย่างค่อยค่อยเดิน
รักรักนะครับ
ค่อยเดินค่อยเดิน
ตัวซุ่มอ้วนๆมันมาแต่เอาออกตัวนั่นแม่ยังหัว
ไปแล้ว เดี๋ยวแม่มีเวลาแม่ย่างไปหาเด้อ
จ้าแม่
ได้ยินไหมนี่เต้นคุณแม่
แม่ขึ้นฉากใดนี่
ขึ้นฉากแรก นี่เต้นคุณแม่
ฉากแรกอีหลาขึ้นฉากใดนอ
โอเค
สวัสดีค่ะ
อีหลาจะขึ้นฉากสองหรือฉากใด
<laughs> โอเค พี่น้อง แม่ส่งฮอดนี่เด้อลูกเด้อ โอเค บายเบื่อหน่ายเบื่อหน่าย <laughs> วันนี้ใจแม่
แต่สร้างนอน
แต่สร้างค่ะอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันทายยาวๆวนๆไป ขอบคุณอ่าทุกการติดตามเนาะในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ช่องแม่ติ๋มสีดังสีปังได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแย่งแบ่งปันให้ ขอบคุณหลายๆเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ